สวัสดีค่ะ วันนี้สภาพอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นก็เริ่มที่จะมีอากาศอุ่นขึ้นแล้วนะคะสำหรับอุณหภูมินั้นจะขยับเพิ่มสูงขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา และช่วงนี้จะมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้าด้วยค่ะสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะยังคงเป็นจุดที่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะมีอากาศเย็นค่ะและช่วงนี้จะมีฝนบางแห่งนะคะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและก็ที่บริเวณภาคตะวันออกค่ะสาเหตุหลักๆที่ทำให้อากาศอุ่นขึ้นในช่วงนี้นั่นก็เป็นเพราะว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมลงมายังบริเวณประเทศไทยตอนบนช่วงนี้มีกำลังอ่อนลงแล้วนะคะส่วนฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและก็ภาคตะวันออกในช่วงนี้เป็นฝนที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนซึ่งอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้นี้นะคะแล้วก็มีแนวโน้มค่ะว่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้บริเวณปลายแหลมยวนนะคะประกอบกับระยะนี้กระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่อ่อนกำลังลงนะคะแต่ก็ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ส่งผลให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะในช่วงนี้จะยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะในส่วนของคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะช่วงนี้แม้ว่าคลื่นลมจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงมาแล้วนะคะแต่ว่าความสูงของคลื่นนั้นก็ยังคงอยู่ในระดับกลางก็คือมีความสูงของคลื่นอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะคะและในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรระยะนี้ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังและให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไว้ด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะช่วงนี้ก็ให้ระวังการเกิดอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งนะคะรวมทั้งต้องดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ และช่วงนี้เราจะมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาควันนี้กันค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาอยู่ที่ระหว่าง สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาและมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิระหว่าง สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่ม สวัสดีค่ะ